มาเจอแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดข้อนี้ 3.9 นะคะ ข้อ 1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  นะคะ ลูกบอลพลาสติกอันหนึ่งมีปริมาตรเป็น 36 พาย ลูกบาศก์นิ้ว ลูกบอลนี้จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ คล้ายๆแบบฝึกหัด 3.8 ข้อ 1 ครั้งที่แล้วเลย ใช่ไหมคะ แต่แค่คนละเรื่องกันนะคะ แต่ว่าหลักการคล้ายกัน ลูกบอลหน้าตาเป็นไงลูกบอล ลูกบอลก็คือลูกกลมๆ ใช่ไหมคะ ลูกกลมๆ มีปริมาตรเท่านี้ คิดเลยวิธีทำ ครูจะลองเขียนตัวตรงๆมาสิ ครูจะเขียนตรงได้ไหม ปริมาตร ของลูกบอล ลืม เท่ากับสูตรว่าไง สูตรการหาปริมาตร ทรงกลมใช่ไหมคะ ลูกบอลคือทรงกลม ฟึบ ปริมาตรของทรงกลมก็คือเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง3ใช่ไหมคะ ตุยแทนปริมาตรนะคะ ปริมาตรของทรงกลมคือเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง3ปริมาตรเขาให้มาแล้วคือ นี่ไง36 36พาย ลูกบาศก์นิ้ว ข้างนี้ก็คือสูตรของมันลอกมาเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง3เราจะต้องหาเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ2เท่าของรัศมี ใช่ไหมคะ ทำไง เราต้องหา PR ใช่ไหมคะ จุดหมายเราต้องหา PR และต้องให้เหลือแค่ PR กำลัง3ผู้ใดไม่เกี่ยวข้อง กลุ่มนี้ไม่เกี่ยวข้อง ใช่ไหมเอ่ย เราต้องกำจัดกลุ่มนี้ออก กำจัดยังไง แก้สมการใช่ไหมคะ แก้สมการ กำจัดอันนี้ มีเท่าไหร่ก็หารออกไปเท่านั้น ข้างนี้ก็จะเป็น 36 พายรออยู่นะคะ ข้างนี้ ถ้าวิธีลัดของพวกเรา 3 มันทำอะไรอยู่คะ กับ PR หารอยู่ใช่ไหมคะ 3 หารอยู่ ถ้ากำจัดเราก็ต้องคูณเข้าใช่ไหมลูก เพื่อคนแก้สมการไม่เต็ม ไม่เป็น ขอทวนอีกรอบ วิธีแก้สมการคือการกำจัดให้มันหมดไป อันนี้มันหาร3อยู่ เราก็ต้องคูณด้วย3 อันนี้มันคูณด้วย4อยู่ เราก็ต้องหารด้วย4ใช่ไหมคะ พายมันคูณอยู่ มันก็ต้องเอาไปหาร อย่างเงี้ย 3 หาร 3 เป็น 1 4 หาร 4 เป็น 1 พายหารพายเป็น 1 มันก็จะหมดไปเหลือแค่ r กำลัง2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอีสีแดงอยู่ทางนี้ อีสีแดงก็ต้องมาอยู่ทางนี้ด้วย 3 ส่วน 4 พายนั่นเอง เราก็จะเหลือแค่ PR กำลัง3ใช่ไหมคะเนี่ย4หาร4 3หาร3พายหารพายมุส ข้างนี้ อ้าวใครตัดใครได้บ้าง พี่พายละพี่พายไปก่อนเลยใช่ไหมคะพายค่าพายไปแล้ว4อะไร36 4 5 20 4 6 24 4 7 8 18 32 4 9 3 6 4 1 4 4 9 3 6 9คูณ3เหลือตัวนี้ใช่ไหมคะ9คูณ3 9 3 27อ้าวหน่วยอยู่โน่นลืมเอาหน่วยลงมาไม่พอเขียนเสีย อ้าวแยกเป็นกำลัง3อ่ะกำลัง3ถ้ามันแยกล่างมันก็คือ r คูณ r คูณ r ใช่ไหมคะ r คูณ r คูณ r คือ r กำลัง3อันนี้อะไรคูณกันใน27 3 3 9 9 3 27ใช่ไหมเอ่ย ถ้าเราแยกหน่วยมันก็คือ นิ้วคูณนิ้ว คูณนิ้วใช่ไหมลูกมันถึงจะเป็นนิ้วกำลัง3อันนี้ครูเขียนน้อยเพราะเมื่อกี้ครูแบ่งไม่พอนะคะเพราะฉะนั้น PR เดียวหรือรัศมีของเราก็คือ3นิ้วตอบได้ยัง เส้นผ่าศูนย์กลางเป็นเท่าไหร่ ตอบ เพราะฉะนั้น เส้นจะเริ่มไปเขียนเองละผ่านศูนย์กลาง เป็นเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลาง กลมๆเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราได้ PR คือ3นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือต้องวิ่งต่อฟึบข้างนี้อีก3นิ้วเอาไปทำไมกันคะบวกกัน ใช่ไหมเอ่ยหรือคูณกัน 2r 2คูณ3ก็เป็น6ใช่ไหมคะ
ในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อน
เท่ากับ6
โกหกฉันไปเพื่ออะไร
นิ้ว
สุดท้ายแล้วเป็นไง
ตอบได้
น่าสนใจ แฟนใหม่ก็มีแต่เขาก็
นี่คือวิธีคิดของเรา มาร์กมันไว้ข้างนอก จบแล้ว ข้อ1ง่ายไหม ง่ายมั้งใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวมันก็ง่ายบ๊ายบายเจอกันข้อต่อไปนะ